สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรในระดับปริญญาตรีของสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์ ทั้งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน 11 สาขาวิชาที่มีผู้ให้ความสนใจในการเรียนเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นครับทางรายการของเราจึงได้เรียนเชิญรองประธานกรรมการประจำสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรองศาสตราจารย์ดร.รัชนีกรโชติชัยสถิตสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์พิรัตน์
อาจารย์ครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะให้อาจารย์พูดถึงว่า
ค่ะ
มนุษยนิเวศศาสตร์เนี่ยมีที่มาเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ คำว่ามนุษยนิเวศศาสตร์นี่อาจจะเป็นที่ยังไม่คุ้นเคยสำหรับนักวิชาการหรือประชาชนทั่วไปในประเทศไทยนะคะอยากจะเรียนว่าสาขานี้ในอดีตเรามีชื่อ
ครับ
อีกชื่อหนึ่งนะคะเราชื่อว่าสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์นะคะ
ครับอาจารย์
ในสมัยนั้นเราก็เปิดสอนหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการในครอบครัวนะคะซึ่งก็จะมีวิชาเอกเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กและครอบครัวแล้วก็หลักสูตรเกี่ยวกับโภชนาการในชุมชนนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้เราก็เปิดสอนมาระยะหนึ่งแล้วก็ผลิตบัณฑิตไปเป็นพันๆคนนะคะ
ครับ
หลากหลายปีทีเดียวนะคะแต่ว่าในยุคหลังนะคะซึ่งเป็นยุคโลกาภิวัตน์นะคะองค์ความรู้ต่างๆในโลกก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับในประเทศไทย
ครับ
ความต้องการของคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนก็มีความต้องการองค์ความรู้ที่ จำเป็นจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้ได้มากขึ้นนะคะเราก็เลยได้เปลี่ยนแปลงชื่อนะคะเพื่อให้มีความเหมาะสมแล้วก็
ครับ
มีเนื้อหาที่สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหลักสูตรไปนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนชื่อจากสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์เป็นมนุษยนิเวศศาสตร์นะคะซึ่ง ก็ในปัจจุบันก็มีการพัฒนาหลักสูตรและก็เนื้อหาที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะค่ะค่ะ
ครับอาจารย์ เมื่อพูดถึงคำว่ามนุษยนิเวศศาสตร์เนี่ยนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยากจะให้อาจารย์เล่าหน่อยครับว่าเป็นศาสตร์ที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างมีความสัมพันธ์กับในเรื่องของสังคมการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ค่ะศาสตร์นี้นะคะชื่อก็บอกว่าเกี่ยวกับมนุษย์นะคะ
ครับ
มนุษยนิเวศนิเวศก็คือสภาวะแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นศาสตร์นี้ก็จะเน้นหนักในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่าง
ครับ
มนุษย์นะคะกับสภาวะแวดล้อมหรือบริบทแวดล้อม
ครับ ครับ
ซึ่งจะมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ
ครับ
ซึ่งบริบทตรงนี้ก็จะหลากหลายมากมายทีเดียวนะคะค่ะ
อืมครับแล้วสำหรับวิสัยทัศน์
ค่ะ ค่ะ
ของสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์มีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ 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 ก็วิสัยทัศน์ก็คือเป็นศาสตร์ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะโดยอาศัยการจัดการทรัพยากร
ครับ
นะคะเป็นหลักนะคะซึ่งทรัพยากรในที่นี้ก็หมายถึงทรัพยากรทั้งในครอบครัวและในชุมชนนะคะ
อืม ครับ
เราอาศัยหลักการจัดการทรัพยากรครอบครัวและชุมชนนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ของบุคคลนั่นเองค่ะ
อืม เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากค่ะ
และในปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ทางสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์มีหลักสูตรอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็ขออนุญาตเรียนนะคะว่าปัจจุบันเรามีการพัฒนาหลักสูตร เปิดสอนมา หลายปีนะคะปัจจุบันครบ37ปีแล้วนะคะปัจจุบันนี้เราเปิดสอนทั้งปริญญาตรีปริญญาโทนะคะขออนุญาตนำเสนอโดย
อืม ครับ
PowerPoint นะคะ
ครับอาจารย์
ค่ะ ในภาพรวมของหลักสูตรนะคะอันนี้เป็นวิสัยทัศน์นะคะเริ่มต้นจากศาสตร์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะคะจากวิสัยทัศน์ตรงนี้ก็นำไปสู่การกำหนดหลักสูตรของเรานะคะออกเป็น4หลักสูตรด้วยกันนะคะใน4หลักสูตรนี้ก็จะแบ่งเป็นหลักสูตรปริญญาตรีกับหลักสูตรปริญญาโทนะคะ หลักสูตรปริญญาตรีและโทของเราก็จะแบ่งเป็น2ด้านใหญ่ๆด้วยกันนะคะก็คือหลักสูตรในด้าน การพัฒนามนุษย์และครอบครัวและสังคมกับหลักสูตรทางด้านอาหารโภชนาการนะคะสำหรับปริญญาตรีนะคะก็จะมีหลักสูตร หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะวิชาเอกพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนะคะแล้วก็ในด้านอาหารก็จะเป็นหลักสูตรปริญญาตรีชื่อว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะส่วนปริญญาโทนะคะจะมี2หลักสูตรเช่นกันนะคะทางด้านพัฒนาการมนุษย์ก็จะมีชื่อว่าหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตวิชาเอกการพัฒนาครอบครัวและสังคมนะคะส่วนปริญญาโททางด้านอาหารก็จะชื่อว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตวิชาเอกการจัดการอาหารเพื่อโภชนาการนะคะอันนี้เป็นภาพรวมของหลักสูตรที่สาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์ได้เปิดสอนในปัจจุบันนะคะแต่สำหรับวันนี้เราจะขออนุญาตนำเรียนแนะนำเฉพาะหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะเนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดนะคะ ค่ะ ในหลักสูตรแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือหลักสูตร ศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะวิชาเอก การพัฒนา มนุษย์พัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนะคะ
ครับ
ค่ะชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Bachelor of Arts Program in Human and Family Development นะคะค่ะอันนี้เป็นชื่อหลักสูตรนะคะ สำหรับชื่อปริญญานะคะผู้ที่จบการศึกษาแล้วก็จะได้รับปริญญาในชื่อว่าศิลปศาสตร์บัณฑิตในวงเล็บพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนะคะ หรือตัวย่อก็คือสสบนะคะแล้วก็วงเล็บพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนะคะอันนี้เป็นปริญญาที่ผู้เรียนจะได้รับแล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ในรายละเอียดของหลักสูตรว่าเรียนอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้เราเป็นหลักสูตร4ปีนะคะเราออกแบบมาเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนจบภายใน4ปีซึ่งผู้เรียนจะต้องเรียนไม่น้อยกว่า22ชุดวิชาหรือ132หน่วยกิตด้วยกันนะคะ เนื้อหาของเรานะคะก็มีการมุ่งเน้นมา ในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการมนุษย์ในช่วงชีวิตในแต่ละช่วงนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในสถาบันครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังมุ่งให้เกิดการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ในเนื้อหาที่ผู้เรียนหรือนักศึกษาจะต้องเรียนนะคะ เราก็แบ่งเป็นเนื้อหาเป็น 4 หมวดด้วยกันนะคะ หมวดแรกก็คือหมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะคะ หมวดนี้เราก็จะแบ่งเป็น 5 ชุดวิชาหรือ 30 หน่วยกิตด้วยกันนะคะ หมวดที่ 2 ก็คือหมวดวิชาแกนนะคะ อันนี้แบ่งเป็น 2 ชุดวิชาหรือ 12 หน่วยกิตนะคะ หมวดที่ 3 คือหมวดวิชาเฉพาะนะคะ ก็แบ่งเป็น 14 ชุดวิชารวมทั้งสิ้น 84 หน่วยกิตนะคะ หมวดที่ 4 ก็คือหมวดวิชาเลือกเสรีนะคะ อันนี้ก็ให้ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนวิชาต่างๆได้เพียง 1 ชุดวิชานะคะ หรือมีค่าเท่ากับ 6 หน่วยกิตนะคะ อันนี้คือภาพรวมของวิชาในหมวดต่างๆที่ผู้เรียนหรือนักศึกษาจะต้องเรียนนะคะ สำหรับรายละเอียดนะคะ ถ้าพิจารณาดูก็จะเห็นภาพว่าเรา เรียนอะไรบ้างนะคะ สำหรับในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป 4 วิชาที่เราบังคับให้เรียนนะคะ จาก 5 ชุดวิชานะคะ ก็จะมี 4 ชุดที่บังคับให้เรียนก็คือ ชุดวิชาทักษะชีวิตนะคะ ชุดวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ชุดวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเพื่อชีวิตนะคะ แล้วก็อีกวิชาคือวิชาไทยศึกษานะคะ อันนี้ถือว่าเป็นวิชาพื้นฐานนะคะที่ ทุกคนจะต้องเรียนเหมือนกันนะคะ ส่วนในหมวดของวิชาแกนนะคะ ก็มี 2 ชุดวิชานะคะที่ทุกคนจะต้องเรียนก็คือ มนุษย์กับระบบนิเวศนะคะ กับอีกชุดวิชาหนึ่งก็คือชุดวิชาโภชนาการมนุษย์นะคะ นี่คือหมวดวิชาแกนนะคะ สำหรับหมวดวิชาเฉพาะอันนี้ก็หลายวิชาหน่อยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 14 ชุดวิชา แต่ว่า เราบังคับเรียนอยู่ 13 ชุดนะคะ ก็จะมีหลายวิชาด้วยกันที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็อย่างเช่นจิตวิทยาเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ ชุดวิชาครอบครัวศึกษา ชุดวิชาพัฒนาการวัยเด็กนะคะ ชุดวิชาการจัดการทรัพยากรครอบครัวและชุมชนเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะ ชุดวิชาเศรษฐกิจครอบครัว ชุดวิชาสถิติและการวิจัยทางพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนะคะ ชุดวิชาพัฒนาการวัยรุ่น แล้วก็นโยบายและกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัว ชุดวิชาพัฒนาการวัยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะคะ ชุดวิชาสวัสดิการสังคมและการจัดการบริการสำหรับครอบครัวนะคะ แล้วก็ชุดการศึกษาชีวิตครอบครัวและชุมชนนะคะ แล้วก็รวมถึงระบบครอบครัวไทยกับความหลากหลายในสังคมโลกนะคะ แล้วก็วิชาสุดท้ายที่จะต้องเรียนก็คือประสบการณ์วิชาชีพพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวนะคะ อันนี้ก็เป็น ภาพรวมของเนื้อหาในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวในวิชาต่างๆที่ผู้เรียนจะต้องเรียนนะคะ ค่ะ
ฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ในหลักสูตรนี้นอกเหนือจากหลักสูตรทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
ศิลปศาสตร์บัณฑิตแล้วครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ยังมีหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์บัณฑิต
ค่ะ ค่ะ
วิชาเอกอาหารโภชนาการและการประยุกต์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ อีกหลักสูตรหนึ่งนะคะหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะวิชาเอกอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะภาษาอังกฤษก็คือ
ครับอาจารย์
Bachelor of Science in Food Nutrition and Applications นะคะ อันนี้ก็ชื่อหลักสูตรที่เป็นทางการก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะแขนงวิชาวิทยาการอาหารและโภชนาการนะคะวิชาเอกอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะ
ครับ
หรือ Bachelor of Science in Food Nutrition and Application นะคะในวุฒิสำหรับ ที่จะได้รับชื่อปริญญาก็จะล้อกันนะคะก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตในวงเล็บอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะหรือวทบวงเล็บอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้นะคะเราอยากให้ผู้เรียนได้ สามารถที่จะบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านอาหารนะคะทางด้านโภชนาการนะคะแล้วยังอยากจะให้เกิด องค์ความรู้ที่จะนำไปดูแลสุขภาพแบบองค์รวมของคนในครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
รู้จักประยุกต์ใช้องค์ความรู้ทางด้านอาหารโภชนาการในชีวิตประจำวันนะคะในบริบทของ ชุมชนต่างๆด้วยนะคะนอกจากนั้นก็บัณฑิตก็ยัง คาดหวังว่าบัณฑิตจะสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปประกอบอาชีพทางด้านธุรกิจอาหารได้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังสามารถที่จะนำความรู้ไปป้องกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากทางด้านอาหารหรือด้านโภชนาการได้ด้วย
ครับ
นะคะซึ่งทุกวันนี้มีปัญหากันมากทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรนี้นะคะ
ครับ
จะต้องนะคะโดยคุณสมบัติทั่วไปนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่จบ มัธยมศึกษาปีที่6นะคะหรือเทียบเท่านะคะหรือจบม.3 หรือเทียบเท่าแล้วก็ต้องมีประสบการณ์นะคะในการประกอบอาชีพมา5ปีนะคะหรือว่าจบทางด้านปวทหรือปวสนะคะนี่ก็เป็นคุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาสมัครเรียนหลักสูตรนี้นะคะนี่ประเด็นปัญหาคือเรียนอะไรบ้างนะคะลองมาดูว่าหลักสูตรนี้โครงสร้างของหลักสูตรเรากำหนดเนื้อหาไว้ว่ายังไงนะคะในหลักสูตรนี้นะคะมีเนื้อหาหลักสูตรแบ่งออกเป็น3หมวดด้วยกันนะคะหมวดแรกก็คือหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเราจะแบ่ง เป็น5ชุดวิชานะคะ5ชุดวิชานี้ก็จะแบ่งเป็น30หน่วยกิตด้วยกันนะคะ หมวดที่2ก็คือหมวดวิชาเฉพาะนะคะแบ่งออกเป็น14ชุดวิชาหรือ84หน่วยกิตนะคะซึ่งในหมวดวิชาเฉพาะตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นย่อยออกไปอีกเป็นวิชาแกน13ชุดวิชานะคะแล้วก็วิชาพื้นฐานวิชาชีพอีก1ชุดวิชานะคะ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีวิชาเลือกเสรีอีก1ชุดวิชาที่จะต้องเรียนนะคะอันนี้ก็คือโครงสร้างของหลักสูตรนี้ที่ผู้เรียนจะต้องเรียนใน3หมวดด้วยกันนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะผู้เรียนจะต้องเรียนไม่น้อยกว่า20ชุดนะคะจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่น้อยกว่า20ชุดหรือ120หน่วยกิตด้วยกันนะคะ ในรายละเอียดนะคะในชุดวิชาศึกษาทั่วไปใน 5 ชุดวิชานั้นก็จะมีชุดวิชาบังคับเรียน 4 ชุดวิชาทำนอง คล้ายกับชุดอะไรในหลักสูตรวิชาเอกพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวที่กล่าวไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับหมวดวิชาเฉพาะ 14 ชุดก็จะแบ่งออกเป็นชุดวิชาแกน 13 ชุดวิชาซึ่งก็จะได้แก่ชุดวิชามนุษย์กับระบบนิเวศนะคะชุดวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะชุดวิชาโภชนาการมนุษย์ชุดวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารเบื้องต้นนะคะชุดวิชาชีวเคมีและจุลชีววิทยาของอาหารนะคะชุดวิชาการคุ้มครองและพฤติกรรมผู้บริโภคด้านอาหารและโภชนาการนะคะชุดวิชาหลักการจัดการอาหารและธุรกิจอาหารนะคะชุดวิชาเทคโนโลยีการถนอมและแปรรูปอาหารนะคะ
ครับ
รวมถึงชุดวิชาสถิติและการวิจัยทางอาหารและโภชนาการนะคะรวมถึงการจัดการ สุขลักษณะและความปลอดภัยในอาหารและอาหารและโภชนะบำบัดนะคะแล้วก็ยังมีชุดอาหารโภชนาการศึกษา และการสื่อสารสถาบันนะคะ
อืมครับ
รวมถึงวิชาสุดท้ายคือวิชาประสบการณ์วิชาชีพอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะ
ครับ
ค่ะส่วนวิชาพื้นฐานวิชาชีพนะคะก็จะให้เลือกเรียนได้จากเลือกเรียน1ชุดวิชาจากวิชาต่อไปนี้นะคะก็จะมีกระบวนการผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะคะหรือการควบคุมคุณภาพและการประกันคุณภาพอาหารนะคะหรืออาจจะเลือกวิชาการจัดบริการอาหารในสถาบันนะคะก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นวิชาที่
ครับผม อืม
น่าสนใจนะคะในหลักสูตรนี้นะคะก็ค่อนข้างทันสมัยทีเดียวค่ะ
ครับ ถือว่าทั้งสองหลักสูตรเนี่ยมีความน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าหลายๆคนสนใจที่จะเรียนที่มสธครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อยากจะให้อาจารย์ลอง
ค่ะ
เล่าว่ามันมีรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไรบ้างในมสธครับอาจารย์
ค่ะ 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 มสธเรานะคะเป็นมีเอกลักษณ์ในการจัดการเรียนการสอนนะคะก็คือเราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการศึกษาทางไกลนะคะซึ่ง
ครับ ครับ
ลักษณะของการศึกษาทางไกลก็คือ ผู้เรียนกับผู้สอนจะอยู่ไกลกัน
ครับอาจารย์
นะคะจะอยู่ไกลกันอยู่กันคนละที่เราไม่ได้เน้นการจัดห้องเรียนให้มาพบกันนะคะแต่ว่าเราจะจัดการเรียนการสอนในลักษณะของมหาวิทยาลัยจะจัดทำสื่อต่างๆนะคะแล้วก็ส่งไปให้นักศึกษาสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะในทุกที่ที่นักศึกษาอยู่นะคะในที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับ สำหรับสื่อที่มสธจัดส่งให้นักศึกษามีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ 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 สื่อหลักที่เราใช้มาโดยตลอดสำหรับการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะก็คือสื่อที่เราเรียกว่าเอกสารการสอนชุดวิชานะคะซึ่งเป็นสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
นะคะในสื่อสิ่งพิมพ์ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาที่มีรูปแบบเหมือนกันในชุดวิชานะคะ
ครับอาจารย์
ซึ่งค่อนข้างจะเป็นระบบนะคะเนื้อหาตรงนั้นก็จะประกอบไปด้วย15บทหรือ15หน่วยด้วยกันนะคะเราเรียกหน่วยนะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ6หน่วยกิตนะคะ1 ชุดวิชามีค่าเท่ากับ6หน่วยกิตนะคะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยกับชุดวิชา
ก็ ค่ะ
เพราะว่าเหมาะกับการเรียนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะหยิบเอามาทบทวนได้อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะสะดวกมากสำหรับผู้เรียนค่ะ
แล้วเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงครับอาจารย์ใน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองหลักสูตรใครบ้างที่เหมาะสมที่จะสมัครเรียนในทั้งสองหลักสูตรครับอาจารย์
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับการเรียนในสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์เนื่องจากว่ามีเนื้อหาที่ใกล้ตัวนะคะใกล้ตัวแล้วก็มีความเป็นทั้งวิชาการและวิชาชีพนะคะเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างจะเปิดกว้างให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปมาเรียนได้นะคะแล้วแต่ว่าสนใจที่จะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
เน้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านไหน
ครับ
นะคะสำหรับในสูตรหลักสูตรทางด้านพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ
ครับ
พัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยนะคะใครที่ต้องการนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์นะคะในการ
ครับอาจารย์
ดูแล เด็ก วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในแต่ละช่วงวัยนะคะก็สามารถมาเรียนได้นะคะเอาไปประกอบอาชีพก็ได้หรือถ้าใครที่อยากลุ่มลึกนะคะนำองค์ความรู้ทางด้านอาหารไป
อืมครับ
ดูแลคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนก็อาจจะสมัครเรียน
ครับอาจารย์
หลักสูตรทางด้านอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะอันนี้เราเปิดกว้างขอให้จบม.6
อืม
นะคะหรือม.3
จบ
แล้วมีประสบการณ์5ปีนะคะก็สามารถมาเรียนได้ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์ลองแนะนำสักนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างที่ใครบ้างที่สมัครมาเรียนกับอาจารย์บ้างครับ
ค่ะก็
วิชาชีพไหน
อ๋อค่ะค่ะก็จะมีหลายลักษณะนะคะคนที่มาเรียนกับมสธของเราคือมีทั้งคนที่
ครับอาจารย์ ครับ
ทำงานอยู่แล้วนะคะในแต่ละด้านในแต่ละหลากหลายอาชีพทีเดียวนะคะอย่างหลักสูตรแรกทางด้านพัฒนาการมนุษย์ก็มีทั้งครูนะคะพี่เลี้ยงเด็กนะคะครูอนุบาลนะคะหรือแม้แต่พยาบาลก็มีนะคะคนที่
ครับอาจารย์ ครับ ครับ อืม
ทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับคนในวัยต่างๆนะหรือผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็สามารถมาเรียนได้มาต่อยอดองค์ความรู้แล้วก็เอาความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์นะคะหรือบางคนยังไม่มีประกอบอาชีพก็สามารถมาเรียนได้นะคะคนที่จบม.6
อืม
ใหม่ๆหรือคนที่เรียนปริญญาตรีในสถาบันอื่นแล้วอยากจะเรียนวิชาของเราคู่ขนานไปด้วยเพื่อไปเสริมเติมเต็มในวิชาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอื่น
ครับ ก็สามารถทำได
ก็สามารถทำได้นะคะทางด้านอาหารก็เช่นกัน
้อืม ครับ
นะคะบางท่านทำงานอยู่ในสถาบัน ต่างๆอย่างเช่นโรงพยาบาลนะคะอยู่ในส่วนของทางด้านดูแลเกี่ยวกับอาหารให้กับคนไข้ผู้ป่วยนะคะเป็นนักโภชนาการอยู่แล้วนะคะในโรงพยาบาลหรือในโรงเรียนนี้ก็สามารถมาสมัครเรียนเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ตรงนี้เอาไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองได้ค่ะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ อืม ถือได้ว่าทั้งสองหลักสูตรนี้มีความกว้างทุกๆคนสามารถที่จะสมัครเรียนได้นะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ
ถึงตรงนี้อยากจะให้อาจารย์แนะนำถึงเทคนิคการเรียนของมสธว่าเรียนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเรียนมสธนี้เนื่องจากว่าเป็นการเรียนในระบบทางไกลที่
ครับ
ผู้เรียนกับผู้สอนอยู่ไกลกันนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะพบกันแบบเผชิญหน้าก็จะมีไม่มากเท่ากับมหาวิทยาลัยปิดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
อันดับแรกผู้เรียนจะต้องมีความมุ่งมั่นนิดนึงนะคะมุ่งมั่นที่จะเรียนก็คือจะต้องเข้าใจในระบบการเรียนการสอนของการศึกษาทางไกลสักนิดนึงให้ถ่องแท้นะคะแล้วก็ต้องเข้าใจ
ครับอาจารย์
เนื้อหาหลักสูตรว่าต้องเรียนอะไรบ้างนะคะแล้วก็
ครับ
ควรจะต้องมีการวางแผนการเรียนให้ดีนะคะว่าในแต่ละภาคการศึกษานั้น
ครับ
ผู้เรียนจะเรียนอะไรบ้างเนื่องจากว่าเราแบ่งการเรียนเป็น2ภาคการศึกษานะคะในแต่ละปีการศึกษานะคะเป็นภาคที่1กับภาคที่2
ครับอาจารย์ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละภาคเราให้ผู้เรียนสามารถลงทะเบียนได้1ถึง3ชุดวิชาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็แต่ละท่านที่จะเรียนก็ต้องวางแผนให้ดีว่าท่านมีเวลามากน้อยแค่ไหนในเทอมนั้นๆนะคะอย่างในเทอมแรกอาจจะมีเวลาเต็มที่อาจจะลงเต็มที่3ชุดวิชาไปเลย
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนภาคที่2อาจจะมี ภาระงานเยอะอาจจะลงแค่1-2ชุดวิชาก็ได้อันนี้คือการวางแผนนะคะหรือถ้าอยากจะจบเร็วก็สามารถที่จะลงเต็มที่ในทุกภาคการเรียนนะคะภาคละ3ชุดวิชาได้เลยนะคะรวมทั้งภาคพิเศษก็มีอีกด้วยนะคะ
ครับ ถือได้ว่าการลงเรียนนี่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นกับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วิถีชีวิตของแต่ละคนด้วยนะครับอาจารย์ก็ถือได้ว่าเป็นเทคนิค
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะยืดหยุ่นค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์นำมาฝากในวันนี้นะครับอาจารย์
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วอยากจะให้อาจารย์พูดว่านักศึกษาที่จบทั้งสองหลักสูตรของมนุษยนิเวศศาสตร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สามารถนำไปประกอบอาชีพ
อือฮึ
หรือมีบางคนประสบความสำเร็จอะไรบ้างครับอาจารย์
อืมค่ะสำหรับคำถามที่ว่า ผู้เรียนหลักสูตรของเราจบแล้วไปทำอะไรได้บ้างไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ ครับอาจารย์
ก็ในทั้งสองหลักสูตรนะคะเอาหลักสูตรแรกก่อนนะคะหลักสูตรพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับการ
ครับ
ให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยเพราะฉะนั้นคนที่เรียนแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ไป ใช้ประโยชน์ในการดูแลมนุษย์ดูแลคนในวัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลเด็กนะคะหรือเป็นครูหรือนักพัฒนาการเด็กนะคะหรือผู้ดูแลวัยรุ่นผู้ดูแล
ครับอาจารย์ ครับ อืม
ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะคะปัจจุบันปัญหาผู้สูงอายุมีเยอะความต้องการบุคลากรด้านนี้มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นการเรียนของเราตรงนี้ก็สามารถนำไปต่อยอดงานที่ทำในส่วนนั้นได้ก็คือนำไปเป็น
ครับ
นักพัฒนาการมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยนะคะ
อืมครับ
หรือจะอาจจะเป็นนักวิชาการก็ได้นะคะนักวิชาการในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนามนุษย์ให้มีคุณภาพการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
นะคะในแต่ละช่วงวัยแล้วจะดูแลเข้าใจเขายังไงนะคะส่วนหลักสูตรอาหารโภชนาการและการประยุกต์นะคะอันนั้นก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดที่เรียนทางนี้ก็สามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดหรือไปใช้ประโยชน์ในหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นนักโภชนาการท่านก็นะสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในงาน
ครับ ครับ ครับ
ดูแลโภชนาการของกลุ่มคนที่ท่าน ดูแลในสถาบันนั้นๆอาจจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ
ครับ ครับ
หรือที่อื่นก็ตามโรงเรียนนะคะโภชนาการของนักเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือสถาบันอื่นๆนะคะ
ครับ
ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นนักวิชาการทางด้านอาหารก็ได้
ครับ
นะคะนี่ก็เปิดกว้างทีเดียวหรืออาจจะดูแลอย่างน้อยๆคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนนะคะท่านก็สามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ประโยชน์นะคะหรือเอาไปป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นทางด้านอาหารและโภชนาการก็ได้นะคะอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดเลยคือมีความรู้แล้วสามารถนำไป
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ทำประโยชน์ในเชิงป้องกันและ
ครับ
แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือในครอบครัวได้
ถือได้ว่าน่าสนใจจริงๆครับอาจารย์เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันนี้สังคมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับและนอกจากสังคมผู้สูงอายุที่มาเนี่ยในเรื่องของอาหารกับการเกิดโรคก็เข้ามาด้วย
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งสองหลักสูตรนี้ตอบโจทย์ต่อชีวิตประจำวันในปัจจุบันมากเลยครับอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเรื่อง
ถึงตรงนี้แล้วถ้าสมมุติคุณผู้ชม
อืม
สนใจที่จะเรียนในสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์ไม่ว่าจะหลักสูตรทางด้านศิลปศาสตร์หรือหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์สามารถติดต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ <coughs>
กับสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์ได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ได้ค่ะได้ค่ะในแง่เนื้อหาถ้าสมมติอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนว่าเรียนอะไรนะคะโทรมาได้เลยที่สาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
ครับ อืม ครับ
ในวันราชการทุกวันนะคะที่เบอร์ 02 504 8041 ถึง 2 ได้เลยนะคะ ค่ะ04 8041 ถึง
025048041ถึง 2
2 ได้เลยค่ะค่ะ
ในวันและเวลาราชการใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะหรืออาจจะโทรมาส่วนกลางก็ได้นะคะเบอร์กลางของมหาวิทยาลัยนะคะ02
ครับ
504 7777นะคะ
ครับอาจารย์
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ผู้ที่จบในหลักสูตรปริญญาตรีของสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์สามารถที่จะเรียนต่อปริญญาโทกับเราได้ด้วย
ค่ะ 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 ได้เลยได้เลยค่ะอันนี้ท่านจะง่ายมากเนื่องจากว่าท่านรู้ระบบการศึกษาทางไกล
อืม ครับ
มาก่อนแล้วในการเรียนหลักสูตรปริญญาตรีเพราะฉะนั้นการมาต่อยอดเรียนหลักสูตรปริญญาโทก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ยาก
อืม
นะคะทุกคนสามารถทำได้ค่ะ
ซึ่งก็มีหลักสูตรปริญญาโททั้งสองหลักสูตรเลยทั้งสองด้านด้วย
ใช่ ใช่ค่ะในสองด้านรองรับอยู่แล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้ในเรื่องของ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลักสูตรในสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์ในระดับปริญญาตรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของพวกเรามากๆเลยและก็ทุกๆคนสามารถที่จะมาเรียนแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างน้อยๆก็สามารถใช้ดูแลคนที่อยู่ในครอบครัวให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะค่ะค่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยนะครับอาจารย์
ค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะใช่ค่ะค่ะ
สำหรับนักศึกษาที่สนใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชทั้ง
ค่ะ
11 สาขาวิชานะครับสามารถติดต่อ ขอทราบรายละเอียดมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.รัชนีกรโชติชัยสถิตนะครับรองประธานกรรมการประจำสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่ให้เกียรติกับรายการรอบรู้กับมสธ.เป็นอย่างยิ่งขอขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งานเป็นไงบ้างล่ะบอย
ก็งานนิติก็ท้าทาย งานนิเทศก็เงินดี แต่หนูอะเรียนศิลปศาสตร์มสธค่ะพ่อ
ลูกเรายังแค่ม.4 เองนะแม่
จบม.6 ปุ๊บ ไม่นานก็จบปริญญาตรีใบแรกเลยนะพ่อ
ทุกคนมีฝัน คิดไกลก็ก้าวหน้าไปไกลกว่ากับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่ไหน เวลาใด ใครก็เรียนได้
แม่ก็เรียนด้วยนะ
อย่างนี้แม่ก็เป็นรุ่นน้องพ่อสิ